ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวใหม่นะครับพร้อมรีวิวของใหม่ที่จะอัปเดตเข้าไทยในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับมีการอัปเดตมาใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตมาที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับน้องก็คือมีชุดใหม่เข้ามานะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ กิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะหรือว่าชุดต่างๆนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับมีทั้งของฟรีและของเติมนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรี ก็มีอยากได้ของเติมมีเยอะมากเลยนะครับสำหรับของเติมเรียกได้ว่าของเติมก็คือเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็คือพี่อยากบอกอันนึงก่อนละกันนะครับว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์มีการลุ้นเพชรทุกกรณีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามารีวิวกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับทุกคนลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราต้องซื้อครบห้าชิ้นนะครับเนาะถึงจะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะแล้วก็มีกระเป๋ามีท่าทางหัวใจมีสกินปืนถาวรมีชุดผู้ชายนะครับแล้วก็มีบัตร อี โว มีบัตร diamond นะครับเนาะแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายวางขายมีกล่องปืนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมตลาดแห่งความมืดลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือจะมีทางด้านของชุดสายเติมนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นชุดเกี่ยวกับนินจานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะแต่บางเซิร์ฟอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของกาซาสุ่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับอัปเดตเข้ามาน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะของเดือนนี้เลยนะครับก็อดใจรอนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็คือเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเหมือนมัมมี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับน้องในสองชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับอีกไม่นานนี้นะครับเนาะประมาณต้นเดือนหน้านะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราได้เล่นด้วยนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมสายเติมอีกแล้วนะครับน้องก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็คือแอบน้อยใจนิดนึงนะครับเพราะว่ากิจกรรมสายฟรีมีน้อยมากนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ แบบว่าวันที่ห้านะครับทุกคนเออวันที่ห้าของเดือนหน้านะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสกินปืนตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของลูกซองสองนัดนะครับเนาะสกินสกินปืนร้อยนัดนะครับทุกคนแล้วก็สกินปืนตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีลูกซองตัวนี้ด้วยนะครับเป็นสกินเก่านะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตมาด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าอัปเดตมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สกินปืนร้อยนัดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมีของใหม่ของเก่านะครับสลับกันไปนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสายเติมที่จะอัปเดตมาใหม่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนยังไม่ได้เติมเพชรเติมเพชรไว้เลยตอนนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดโคตรเท่นะครับและไม่ได้อัปเดตเข้ามาแค่สุดด้วยนะครับยังจะมีทางด้านของสกินกระเป๋านะครับสกินกล่องศพด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับออกแนวกาแล็กซี่นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับออกแนวสายฟ้าประมาณนี้นะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับเนาะสำหรับสกินคาตานะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับสกินกล่องศพด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินกล่องศพนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเท่ไหมนะครับเนาะพี่มองว่ามันโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับทุกคนเป็นอวกาศประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า เป็น Ice Wall นะครับเนาะแล้วก็เป็นสกินปืนร้อยนัดนะครับที่พี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะที่มันอัปเดตเข้ามาเป็นกาชาสุ่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของปืนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตมานะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Hyperbook นะครับเนาะที่โคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ มีทางด้านของสกินปืน เอ ซี แปดสิบ ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นสกินปืน เอ ซี แปดสิบ มีคาตานะด้วยนะครับก็เป็นคาตานะปีศาจประมาณนี้เลยนะครับเป็นลายไฟมาเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของสกิน Ice Wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็น Ice Wall มังกรนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่ามีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสกิน Ice Wall นะครับแล้วก็มีทั้งสีฟ้าด้วยนะครับทุกคนก็คือมีสีแดงมีสีฟ้าประมาณนี้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นสกิน Ice Wall ตัวใหม่นะครับเนาะที่มีเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับเป็น Ice Wall มังกรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะกิจกรรมทั้งหมดที่พี่รีวิวมานะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับจะทยอยอัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆของเด็ดๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาก็ของฟรีเยอะเหมือนกันนะครับแต่กิจกรรมสายเติมเยอะมากนะครับพี่ขอรีวิวกิจกรรมสายเติมก่อนแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็จะมีการแจกให้แน่นอนนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย